หลวงพ่อเจ้าขา เมื่อคราวก่อน หลวงพ่อพูดถึงสมาธิที่ลึกถึงขั้นฌาน หนูอยากรู้ว่าฌานสี่มีลักษณะอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ดีมากโยมวาสนา ถ้าเข้าใจฌานก็เหมือนมีกระบองเพชรที่ไม่มีหนาม เดินทางในใจได้ปลอดภัยและลึกขึ้น ฌานที่หนึ่งประกอบด้วย วิตก วิจารปีติ สุข เอกคตา จิตยังมีการพิจารณาธรรมอย่างต่อเนื่อง เช่น พุทโธ หรืออานาปานสติ อุปมา ดุจคนเริ่มจุดไฟในห้องมืด แม้ยังมีควัน แต่ก็เริ่มมีแสง อุปมาเหมือนเด็กหัดเดิน ยังมีล้มลุก แต่ก้าวแรกสำคัญ อุปมาเปรียบเหมือนแม่น้ำเพิ่งเริ่มไหล ยังมีเสียงกระทบหิน อุปมาเหมือนผึ้งเริ่มมาหาน้ำหวาน ยังโผบินไปมา อุปมาเหมือนใจคนเพิ่งรักธรรมะ ยังคิดถามตรึกตรองอยู่ตลอด ฌานที่สองประกอบด้วย ปีติ สุขเอกคตา วิตกวิจารดับแล้ว จิตสงบกว่าเดิม ไม่มีการตรึกนึกแล้ว เหลือแต่ปีติสุขที่เกิดจากความสงบ อุปมาเหมือนแม่น้ำที่ไหลราบเรียบไม่มีคลื่นปะทะหินแล้ว อุปมาเปรียบเหมือนเปลวไฟที่ไม่สั่นไหว ลมไม่กวนอีก อุปมาเหมือนฟังดนตรีเงียบๆใจไม่มีความคิดต้าน อุปมาดุจขับรถออกนอกเมือง เสียงดังของเมืองเริ่มเงียบลงมาก อุปมาเหมือนโยมเข้าไปในป่า ไม่มีเสียงจราจร รู้สึกสงบลึก ฌานที่สามประกอบด้วย สุขเอกคตา ปีติดับ เหลือแต่สุขสงบ จิตลึกขึ้นไปอีก ไม่ใช่สุขที่มีความตื่นเต้น แต่เป็นสุขสงบเยือกเย็น อุปมาเหมือนลำธารในหุบเขาเย็นเยียบ ไม่มีคนพลุกพล่าน อุปมาเปรียบเหมือนหลับฝันดี แต่ยังมีสติรู้อยู่ในใจ อุปมาดุจคนอยู่ในห้องเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจ อุปมาเหมือนกินน้ำเย็นในวันที่ไม่ต้องรีบ ไม่มีความว้าวุ่น อุปมาเหมือนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ วันอากาศเย็นเฉียบ ใจสงบยิ่งนัก ฌานที่สี่ประกอบด้วย อุเบกขา เอกคตา สุขก็ดับ เหลือแต่ความวางเฉยบริสุทธิ์ จิตถึงที่สุดแห่งสมาธิ ไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ มีแต่วางเฉยกลางๆ และตั้งมั่นเหมือนเสาหิน ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด อุปมาเหมือนผิวน้ำทะเลที่สงบสุด ไม่มีคลื่นเลยสักระลอก อุปมาเปรียบเหมือนภูเขาใหญ่ที่ไม่หวั่นต่อแดดฝน ลม อุปมาเหมือนพระจันทร์เต็มดวง สว่างกลางฟ้า ไม่มีเมฆใดบัง อุปมาเหมือนนักบวชผู้หลุดพ้นจากโลก ไม่ยินดียินร้าย อุปมาเหมือนนกอินทรีลอยอยู่เหนือพายุ ไม่ถูกรบกวนเลย
แล้วถ้าอยากฝึกให้ถึงฌานสี่ต้องใช้เวลานานไหมเจ้าคะ
แล้วแต่บุญบารมีและความเพียรโยม บางคนเหมือนมีทางลัด บางคนต้องคลำทาง แต่ทุกคนทำได้ถ้าไม่ย่อท้อ อุปมาเหมือนปีนเขาสูง คนหนึ่งอาจใช้เชือก อีกคนเดินเปลือยเท้า แต่ถ้าเดินต่อก็ถึงยอดเขาทุกคน
หลวงพ่อเจ้าคะ หนูอยากฟังต่ออีกว่า พอได้ฌานสี่แล้ว จะนำไปสู่วิปัสสนาญาณอย่างไรเจ้าคะ
ดีมากโยม ถ้าอยากรู้วิปัสสนาญาณ16ว่า ค่อยๆเปิดตาอย่างไร จากจิตสงบสู่ปัญญาลึก หลวงพ่อจะค่อยๆเล่าให้ฟัง